ถ้านานกินเผ็ดไหม
บางทีก็กินบางทีก็ไม่กินครับ
พักนันอายุกี่ปีแล้วน้อง ไม่ตอบพี่ปั่นน้องไม่ตอบหนูอ่ะพี่ปั่น
มึงถามเฮียอะไรกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
แบรนนาโลกคาวเซลอสพ่อชื่อซันโตส
ไม่ใช่พระคนันเขาฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อพี่ถามว่า
พี่นันเขาถามส้นตีนเลย
ปักกนันคะปักกนันอายุกี่ปีแล้วคะ
เออพระคนันก็ถามรู้เรื่อง
อายุเท่าไหร่แล้ว
รู้สิบเอ็ดครับ
รอสิบเอ็ดขวบ
อายุสิบเอ็ดทำไมอ่ะ
เรียนโรงเรียนอะไรคะ
แต่ถ้าพระคนันจะถามพี่นัทน่ะ พระคนันจะถามอายุหรือว่าน้ำหนัก
ถามอายุดีกว่าครับ
มันตอบฉลาดดีกว่า
โอ้ แล้วน้องอยากรู้ไหมว่าพี่อายุเท่าไหร่
<laughs>
พี่อายุ
ขนาดเธอ
พี่อายุยี่สิบ
เธออนาคตไกลนะรู้เปล่าขนาด
เอออนาคตนี่ก็คืออยู่รอดอยู่รอดถือว่าเอาตัวรอดดี
โอ้ย อ่อนกว่าหนูตั้งสิบกว่าปีอะพี่ปาน
อ่อนกว่าดีแล้วน้ำหนักก็น้อยกว่าด้วย
<laughs> แล้วน้องมาจากไหนนะอย่าเพิ่มเพื่อนก่อน
กว่าแล้วไงล่ะมันไม่เกี่ยวว่าอ่อนกับอ่อนหรือเด็กเลย
เพื่อนเพื่อนก่อน
ในแต่ละวัยอ่ะถ้ามีความชาญฉลาด
เออค่ะ อุ้ยพี่รู้เปล่า
ที่เหลือคืออายุไขนะพี่
พี่รู้เปล่าว่าหนูอ่ะ
เราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีอายุไขได้มากน้อยเพียงใดเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าเราจะตายเร็วตายช้าเกิดอุบัติเหตุป่วยทางโรคหรือว่าเกิดอะไรขึ้นดังนั้นในการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดรู้ไหมครับขนาด
เหี้ยเอ้ยพูดไม่ทันมึงเลย
รู้ครับ
ครับผมครับพี่ปันครับ
ทำอะไรต้องมีอะไร ทำอะไรต้องมี
มีสติครับ
อ่ามีสติ
มีสตังค์ติดสตังค์
ต้องเก่งมากพระพระนันถือว่าฉลาดมาก
ไม่สตังค์ต้องมีสตังค์
ทำอะไรต้องมีสติ ดังนั้นถ้าเรามีสติ
พี่ปัน พี่ปันขาน้องนัดอกหักอะค่ะ
อย่างที่เราทำจะผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์และแยกแยะเกิดขึ้น
<coughs> พี่ปันไม่ฟังน้องนัดบ้างเหรอน้องนัดอกหัก
ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ที่เราจะผิดพลาดหรือเจออะไร ที่เราคิดวิเคราะห์มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ สิ่งที่เราคิดวิเคราะห์ไปแล้วดังนั้นเราเลือกคิดวิเคราะห์สิ่งที่เราคิดเนี่ย เราก็คงจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเราอยู่แล้วดังนั้นมันก็คงไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเราหรอก
พี่ปันพี่ปันน้องนัดอกหักอะค่ะ
แต่ในบางครั้งเราเราเองเราก็อ่อนด้อยในการใช้ชีวิตนะ บางคนน่ะรักตัวเองไง คิดว่าตัวเองเนี่ยเฮ้ยเอากินชาไข่มุกกินพิซซ่ากินนู่นกิน อะไรอะไรด้วย
ลาลาไปพี่ปันฉันจะกินชาฉันจะกิน
มันเกินไป ก็ไปส่งผลต่อสุขภาพมันไม่ดีนะพักนัน
พี่ปันพี่ปันรู้ไหมว่านัทชอบพี่
พักนันน้ำหนักเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
น้ำหนัก เอ่อยี่สิบเก้าครับ
โอ้โหคนหรือว่าไอ้เนี่ยด้วงกว่าง
พี่ปันพี่ปันรู้เปล่าหนูชอบกินอะไร
อย่างนั้นที่นี่เหรอน้ำอัดลมอ่ะ
ไม่หนูชอบกิน ชอบกินบุฟเฟ่ ชาบ
ปิ้งูย่างเหรอ
อือเจอ
ทะเลด้วยป่ะซีฟู้ดด้วยป่ะ
แล้วชาบูชิมันมีทะเลปะ
กูไม่รู้กูไม่ค่อยแดกชาบูชิกูแดกหมูกระทะบุฟเฟ่ต์
แต่พี่ พี่ปันทำไมพี่พี่ปากแบบนี้อะแต่พี่ก็มีสาระนะ
มันไม่ได้ว่าปากอย่างงู้นอย่างนี้นะที่นี่เราเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดอะเราไม่ต้องไปประดิษฐ์ถ้าไม่งั้นน่ะเวลาเราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำโน่นทำนี่แต่อันเนี้ยเราออกมาตามความรู้สึก
เพื่อผู้เล่นเกม
นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าการเป็นตัวของตัวเองนะที่นี้มันจะไม่มีการประดิษฐ์เกิดขึ้นไงการประดิษฐ์คือการเฟกการเฟกคือการแสดง เข้าใจป่ะ ทุกครั้งที่เราแสดงเนี่ยถ้าเราแสดงไม่เนียนจนเขาไม่รู้
ส่งให้พี่ด้วยสิคะคุณสุดหล่อ
คือถ้าเราแสดงอ่ะแล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นการแสดงก็จะไม่มีใครมาชอบเราเพราะเขารู้ว่าเราเฟกขึ้น
โต๊ะเบอร์หนามเนาะ
แต่ถ้าเราเป็นธรรมชาติที่สุดในตัวของเราเองเขาจะรู้สึกถึง ดังนั้นน่ะเขาถึงบอกไงว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
เหมือนที่พี่ชอบหนูใช่ปะ
อืมเห็นไหม มึงเนี่ยเวอร์กาวมึงดมกาวไว้นะ
ไม่ชีวิตคนเรามันต้องสนุกบ้างแม้เซลแม้พูดหยอก
อ๋อแซวนะอย่าแซวบ่อยจะอ้วกเหม็นเปรี้ยว
เฮ้ยน้องมันไม่ส่งให้หนูอ่ะพี่ปันพี่ปันส่งให้หนูได้ป่ะ
ส่งอะไรอีกอะ
ดอกไม้อ่ะ
ไอ้พระขนันมีดอกไม้เหรอวะเพื่อน มีแต่เนี้ยได้ไหม เอายาไปแดกเลยนะ
อุ้ย
ไม่ต้อง พระขนันมีของขวัญบ้างหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยพี่ปันพี่ปันสุดหล่อ
พระขนันได้ยินพี่เปล่าพระขนัน
ดีครับ
มีของขวัญบ้างป่ะ
ของขวัญ เหลือหนึ่งบาทครับ
อ๋อเหรอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเติมนะเกมอ่ะ
ครับ
เปลืองตังค์
เติมทำไมเราแค่ทำเฟซก็พอพักนั้น
ไอ้แล้วเล่นไอ้นี่ป่ะเล่นขนมไอ้ไอ้ไอ้แท่งแท่งป่ะเหลืองเหลืองมันฝรั่งป่ะ
ขนมอะไรครับ
ไอ้
อุ้ย
ไอ้ที่ว่ามันยิงกันน่ะแท่งเหลืองเหลืองอ่ะเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายอะไรอะได้เล่นไหม
อันไหน
เกมที่มันยิงกันอ่ะ
พี่ผมมันกวน
เออไม่เป็นไร เดี๋ยวเพราะเราโตกว่ามันเราแข็งแรงกว่ามันก็อย่าลืมไปตบมันแล้วกัน
เฮ้ยทำไมพี่น้องไม่มีสมอง
อย่าเลยโอ้
กระบาลมันสักทีแล้วตอนเราตบเสร็จมันถามว่าเอ้ยมึงตบกูทำไมอ๋อตอนนั้นมึงกวนส้นตีนกูตอนกูเล่นวีพี
พี่ปันหนูอยากจะถามหนูอยากจะถามว่าเออพี่ปันอะมาเล่นวีเปกี่ปีแล้ว
ทำไมนะ
หนูอะเล่นเล่นวีเปมาใกล้จะปีแล้วหนู รู้จักชื่อคนชื่อน้องรักยิ้มอะ เออเล่นร้องไมค์กันอะแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันสนิทกันมาก
หนอ
แล้วเขาก็หายสาบสูญไปแล้วตอนนี้
มีสนิทกันมากเลยเหรอ
สนิทกันมากกับแล้วก็ปิด
ก็สามารถตายแทนกันได้เลย
ไม่ตายแต่งกันไม่ได้
อ้าวเหี้ยแล้วสนิทกันไงวะ
สนิทกันมากเธอเธอเธออยู่ไหน
อย่างเงี้ยเรียกว่าสนิทกันพอสมควรถ้าสนิทสนิทกันมากต้องตายแทนกันได้
แล้วพี่ปันกับหนูสนิทกันมากไหม
ไม่เฉย
เชอะ
ๆก็รู้จักกันไง
แต่ก็ถูกคอใช่เปล่าเวลาคุยอ่ะ
ถูกคอไหนอ่ะก็น่าจะถูกกระทืบมากกว่า
<laughs> สมน้ำหน้าเมื่อคืนสมน้ำหน้าพี่ปัน อ๋อ
ไม่ต้องสมหรอกกูแค่ไม่อยากยิงมึงเองไม่งั้นกูไม่นั่งถาม
เฮ้ยพี่ปันไม่รู้ใครส่งอะไรมาให้อ่ะพี่ ส่งข้อความมาแบบส่งข้อความมา
ส่งอะไร
ส่งข้อความมาพี่แบบทำหน้าอะไรไม่รู้
ส่งอะไร
อืม
เออกูง่วงจะนอนแล้วไปวิ่งงานแล้ว
สวัสดีค่ะเฮ้ยพี่หนูซักก็ก่อน
เออทำสบาย
หวัดดีหวัดดีหวัดดี พี่ปันร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิแฟนกับหนูอยากฟัง <laughs> แฟนกับ
ใครนะ
แชท
อ๋อแฟนคลับอยากฟังเพลงเพลงอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าแชทอ๋อ
เสกโลโซได้ไหม
อ๋อสวัสดีค่ะคุณแชท
เธอได้ยินไหม
กล่องแชทอ่ะอ๋อ
ว่าใครนั้นรอ เรียกอยู่อยากให้ได้รู้
ช่องแชทอ๋อค่ะสวัสดีค่ะช่องแชท
ใจของฉันมันจะขาด
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ เจ็บก็เพราะร
บุษบาได้ไหัมครับ
ก ไม่คิดว่าเธอจะทำเช่นนั้นลง
ฉันชื่อบุษบาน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 าเนี่ยนะ บุษบามันร้องไงพี่ร้องไม่เป็นอ่ะ
คิดแล้วปลง บุษบาสวยดัง <laughs> คมโต เริ่มโตเป็นสาวขาว
ร้องไม่เป็นนะบุษบาเนี่ย
บุษบาผมยาว พี่ก็เปิดสิเปิดเพลงขอบคุณค่ะเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ
อยากให้ได้รู้ว่าใจของฉัน มันจะขาด จากการกระทำที่ตอกย้ำว่าฉันด้อยกว่า
ทำอะไรกันคะ อ๋อ ว่างเหรอคะ
ที่ราคา
<laughs> ว่างค่ะว่างอยู่ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะขอบคุณค่ะ ว่างค่ะว่าง
มันไม่รู้ ว่านัดมันนักลอยแต่
ขอบคุณค่ะ
แต่เข้าไปได้ ของที่กินเป็นเบาหวาน หยุดกินเมื่อไหร่ ต้องออกกำลังกายแต่ช่างแตก ตีราคา กันต่ำเกิน
เมื่อใจมันลา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เธอ
ก็ชานมไข่มุก มันมีแต่น้ำตาลไงแต่ก็เข้าไป ไม่เคยหยุดแดกสังงั้น แต่นัดก็รัก มัน ก็เลยดูดเหลือแต่น้ำแข็งทิ้งให้ใคร
เลยต้องใจ ต้องนอนปวดใจหนูรักพี่ปันล่ะ
น้ำปวดใจ ไม่ใช่ต้องร้องใหม่แม่เข้าไปต้องนอนโรงพยาบาล
ไอ้ตา
แล้วตายทั้ง
พี่ปันพี่ปันมีคนเข้ามาเยอะแล้วพี่ปันเร็วๆพี่ปันพูดพูดพูด พี่
เออต้องให้พี่แต่งเพลงร้องเพลงให้เองกันนะ
ใช่ หวัดดีนะคะหวัดดีหวัดดีค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์ก่อนนะคะหวัดดีค่ะ
ห้องห้องไหนร้องเพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลง
เพลงอะไรเอาแบบที่พี่ร้องได้เดี๋ยวพี่แต่งเพลงให้ฟัง
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาหรือว่าไป
เพลงโลโซ
เอาเลยพี่สักเพลงหนึ่งมาเดี๋ยวหนูช่วยร้องกันสองคน
เพลงอะไรอ่ะ
เพลง สิบสี่ครั้งเอาไหม
ไอ้นี่ดีกว่าเราและนายอะมันเริ่มตรงไหนเริ่มตรงไหน
เอาสองคนเราจากวันนี้ จะมีเรา
จากวันนี
วันนี้้จะมี
จะกิน ข้าวหมูก่อน แดกเข้าไป เส้นเลือดตัน หมอไม่รักษา หากมีนัด
จะมีพี่ปัน
ต้องลง
จะอยู่เคียงข้างกัน
เตรียมอัง ไม่กว่าสองอัน ก็คือนัด น้ำหนักสองพันโล
ถ้ามีพี่ปันก็จะมีนัด อยู่เคียงข้างกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จากวันนี้จากวันนี้จะมีนัด นัดและปั่น ปั่นเหม็นเปรี้ยวตลอดไป บีบจมูก หากมีนัด กินจักรแล เหม็นเคี้ยวหรือเปรี้ยวเลือกเอา บีบจมูกเอา เหม็นกินเปรี้ยวเกือบตา
โอ้ยสวัสดีค่ะสี่คนดูโอ้ยไปแล้วมัน
ย หากมีนัด ต้องมีโลออน พาไปที่ใต้วงแขน
พี่ปันเขาบอกว่าจีบให้ดูหน่อย
จีบใคร
จีบกันให้ดูหน่อยจีบเราสองคนอะเราสองคนอะต้องก็เต็มจีบกันหน่อย
จีบกัน ได้ได้
ได้
นี่นะที่นี่เราขอเตะหน้าเธอหน่อยได้ไหมเราชอบเธอจังเลย
พี่
อะไรของยิ่งไปเลย
ได้ค่ะพี่ปันพี่ปันจีบตรงไหนคะจีบจีบแรงๆเลยค่ะพี่เอา
เดี๋ยว ใช่ไม่ได้ฉีบครับต้องใช้คำว่าเตะหน้าครับ
แต่หนูอะชอบพี่ปั่นจังเลยอะค่ะ
ใช่ครับถ้าชอบพี่นะนี่เลยพี่แนะนำไฮยาชินทัชเนี่ยเขาเป็นคนโสดแต่พี่
มึงนี่มาตามหลัง ตามหลังหลังป้ากูทีเลยนี่นะ ฮะ
ไม่ยุ่งกับเรื่องทางโลกแล้วพี่จะบรรลุธรรมธรรมะพี่จะไม่ยุ่งกับพวกทางโลกเรื่องกิเลสตัณหาไม่
ช่วยปรับว่า
อ๋อ
ยุ่งเลย
ต้องจ่ายนะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณนัทธินีด้วยนะครับ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะเขาว่าเหมาะกันจังว่าเราสองคน
ทำไมนะเหมาะกันจังเหรอ
เราเราหนูกับพี่ปั่นอะเขาว่าเหมาะสมกันจังคู่นี้อะ
เออเหมือนอะไรอ่ะ
มา ปีอยู่ใน
แมงกุจิกับขี้ควายเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ก็ณเดชน์กับยายา
เด้
อ๋อเป็นไงไม่ถ้าเป็นเหมือนแมงกุจิกับขี้ควายพี่ขอเป็นแมงกุจิแล้วนะนัทเป็นขี้ควายไป
โอเคโอเค เอาสักเพลงหนึ่งอีก เธอทำ
เพลงอะไรอ่ะเยอะจัง
สิบสี่สิบสี่เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี
ไม่มีอะไม่มีไม่เคยฟัง
่ <laughs> แล้วพี่เคยฟังเพลงอะไรอะ
โอ้หิวเบียร์จะตาย
เฮ้ยโชคดีโชคดีพักนันไปแล้วเหรอ โอเคโอเคไว้ว่างๆก็มาเล่นกันนะ ถ้าอยากเล่นบิงอ๋อนะอยากเล่นบิงโกเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวให้เจ้าของห้องเขาเปิดบิงโกให้แล้วกันเพื่อน เตรียมตังค์ไว้เตรียมตังค์ไว้
โอ้โหโก
อ๋อไปซ้อมบอลเหรอชอบเล่นบอลบอลอะไรฟุตซอลหรือว่าอะไร
โกก็ว่าเราเหมาะสมกันจัง
เตะบอลฟุตซอลหรือว่าบอลอะไรบอลหนามใหญ่อะเป็นคนเหรอ เออตั้งใจออกกำลังกายร่างกายได้แข็งแรงน้ำหนักกับร่างกายได้แบบว่าสมดุล balance กันไม่เหมือนคนบางคนเข้าใจไหม
เราอีกแล้วพี่ปั่นมาว่าหนูอีกแล้วมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยหนามใหญ่เลยเนี่ยพระคณันเขาเตะบอลหนามใหญ่เว้ยสิบเอ็ดคนอ่ะ
พี่ปั่นรู้เปล่าว่าหนูเพิ่งรู้ว่าโตโน่อะโตโน่เล่นบอลเว้ย
ยากนะ เนี่ยโตโน่มันก็เล่นบอลอยู่แล้วอะทำไม
โตโน่พาคินนั่นเหรอ
อืม
เฮ้ยคนอะไรว่าสวยสวยจังสวยจัง
นี่อยู่ทีมอะไรจำไม่ได้อะ
เกษตรศาสตร์
งั้นที่นี่เดี๋ยวฉันก็ไปเหมือนกันนะฉันต้องไปนั่นแหละ ฉันจะไปวิ่งงานละห้าโมงเย็น
อ๋อค่ะบ๊ายบายที่มา
เจอกันเจอกันทุกคนเจอกันครับ
เจอกัน ค่ะขอบคุณที่มาสร้างความสุขความความสนุกนะพี่
ใช่ต้องขอบคุณที่มาสร้างความสุขความเจริญสาธุนะโมนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะปะตะปิกะมาตะมาเบยะเพียง
เอ้ยอะไรกัน
พี่ทำงานอะไรครับ
พี่เหรอ